ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ ประกันภัยคืออะไร จำเป็นไหมที่ต้องมี สวัสดีค่ะ กลับพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องประกันภัยคืออะไร จำเป็นไหมที่ต้องมีค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะมาถามจอยค่ะว่าเอ๊ะประกันภัยเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีไหมมีความสำคัญหรือเปล่านะคะช่วยในเรื่องของการวางแผนการเงินของเราอย่างไร วันนี้ออกแบบการเงินหาคำตอบตรงนี้มาให้ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มต้นจากเรามารู้จักก่อนนะคะว่าประกันภัยเนี่ยหมายถึงอะไรค่ะถ้าพูดให้เข้าใจความหมายง่ายๆเลยนะคะก็คือเป็นการบริหารความเสี่ยงนะคะโดยเรานะคะจะถ่ายโอนความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราทรัพย์สินของเรานะคะไปยังบริษัทประกันภัยค่ะซึ่งประกันภัยนะคะก็จะแบ่งได้3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็คือประกันชีวิตประกันวินาศภัยก็เช่นพวกประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยที่เราทำนะคะและอันที่3นะคะเป็นประกันเกี่ยวกับความรับผิดชอบตามกฎหมายค่ะซึ่งวันนี้นะคะจอยจะขอพูดถึงประกันที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใกล้ตัวกับพวกเรามากที่สุดนั่นก็คือประกันชีวิตนั่นเองค่ะประกันชีวิตนะคะเพื่อนๆยังสามารถแบ่งได้ออกเป็นอีก4แบบด้วยกันนะคะแบบที่1นะคะประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาค่ะซึ่งประกันแบบนี้นะคะก็จะเน้นเรื่องของความคุ้มครองในระยะสั้นนะคะอาจจะเป็นคุ้มครอง1ปี5ปีนะคะแล้วแต่เงื่อนไขของกรมธรรม์ค่ะประกันชนิดนี้นะคะจะเป็นการจ่ายเบี้ยแบบจ่ายทิ้งค่ะก็เลยเป็นข้อดีที่ทำให้เบี้ยประกันภัยแบบนี้นะคะถูกที่สุดนั่นเองค่ะ แบบที่2นะคะก็คือประกันชีวิตแบบตลอดชีพค่ะชื่อบอกเลยนะคะว่าตลอดชีพค่ะก็คือเน้นความคุ้มครองในระยะยาวค่ะประกันแบบนี้อาจจะเป็นแบบเราจ่ายเบี้ยนะคะ10ปี20ปีแล้วก็คุ้มครองไปจนถึงเราอายุ99ปีเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งค่ะที่ประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ยมีความสำคัญและก็จำเป็นมากเลยก็คือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะมีภาระนะคะเช่นมีลูกมีครอบครัวมีผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยควรทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพเอาไว้นะคะเผื่อเราเป็นอะไรเนี่ยก็จะได้มีหลักประกันนะคะเป็นทุนประกันให้กับคนข้างหลังของเราค่ะแบบที่3นะคะเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ค่ะตามชื่อเลยค่ะเพื่อนๆจำง่ายๆสะสมทรัพย์นะคะก็เป็นประกันชีวิตที่เน้นเรื่องของการออมค่ะเพื่อนๆโดยนะคะวัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยก็จะเหมาะนะคะกับคนที่บอกว่าอยากฝึกวินัยการออมให้กับตัวเองนะคะลงทุนในประกันแบบสะสมทรัพย์แบบสม่ำเสมอนะคะหรือบางคนค่ะอาจจะเป็นการวางแผนการเงินตามเป้าหมายก็ได้นะเช่นบางคนบอกว่าเก็บเงินเอาไว้เป็นทุนการศึกษาบุตรนะคะเดี๋ยวอีก10ปีข้างหน้าเอาไว้ให้เขาเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยนะก็เลือกลงทุนในประกันสะสมทรัพย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบที่ 4 นะคะเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะเพื่อนๆ ชื่อบอกเลยบำนาญนะคะก็คือตั้งใจไว้ให้เราเนี่ยมีเงินเอาไว้ใช้นะคะหลังเกษียณค่ะคือเน้นเรื่องของการวางแผนเกษียณนั่นเองค่ะโดยประกันแบบนี้นะคะเขาจะทยอยนะคะจ่ายเงินคืนให้กับเราทุกปีแต่เงินที่จ่ายคืนเนี่ยไม่ได้จ่ายเลยนะคะจะไปจ่ายในช่วงที่เราอายุ 55 ปีหรือว่า 60 ปีนะคะตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ค่ะเหตุผลก็คือไม่ให้เราเอาเงินออกมาใช้ก่อนนะคะล็อกเงินเอาไว้ใช้นะคะค่อยไปใช้ช่วงที่เราใกล้เกษียณก็จะคล้ายๆกับ RMF นั่นเองค่ะ เพื่อนๆฟังประกันทั้ง 4 แบบไปแล้วนะคะก็คงพอจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับประกันประเภทไหนแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็เลือกนะคะลงทุนหรือว่าซื้อประกันภัยนะคะให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเองค่ะประกันภัยนะคะมีนอกจากซื้อเรื่องของความคุ้มครองแล้วเนี่ยนะเราได้ประโยชน์ 3 ข้อเลยนะข้อที่ 1 ความคุ้มครองนะคะถือเป็น wealth protection ในพีระมิดทางการเงินนะคะข้อที่2เนี่ยยังได้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะก็คือสามารถลดหย่อนภาษีได้และข้อที่3นะคะยังสามารถเป็นการวางแผนเกษียณนะจากประกันบำนาญแล้วก็ยังเป็นการวางแผนทางการเงินตามเป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้กับประกันสะสมทรัพย์ได้เช่นกันค่ะลองไปวางแผนนะคะเพื่อนๆซื้อประกันอะไรบ้างคอมเมนต์เล่าให้จะฟังได้นะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้สวัสดีค่ะ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP MOBILE และกรอกโค้ดนี้
ลงทุนกองทุนได้หลากหลาย ตามเป้าหมายที่คุณต้องการผ่านแอป KKP Mobile ดาวน์โหลดแล้วลงทุนกันได้เลย